สื่อวิดิทัศน์นี้จัดทำโดยสมาคมกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ โดยได้รับเงินทุนสนับสนุนการดำเนินโครงการจากกองทุนส่งเสริมการพัฒนาตลาดทุน ขอเชิญรับชมหนึ่งในกองทุนที่มีการบริหารจัดการที่เป็นเลิศ จากกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ พนักงานธนาคารออมสิน ซึ่งจดทะเบียนแล้วได้เลยครับ
สำหรับในประเด็นสุดท้ายนะครับที่อยากจะให้ทุกคนมาเรียนรู้กันนะครับก็คือมาดูกันครับว่ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพพนักงานธนาคารออมสินซึ่งจดทะเบียนแล้วเนี่ยนะครับมีจุดเด่นในการดำเนินกลยุทธ์ที่แตกต่างจากกองทุนอื่นอย่างไรนะครับซึ่งจุดเด่นเหล่านี้ครับอาจจะนำมาสู่การแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆที่ธนาคารออมสินนั้นพบเจอนะครับเราลองมาเรียนรู้กันครับ
เรื่องความแตกต่างต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเราไม่เชื่อในรายละเอียดหรือในการอย่างเช่นพูดถึงเมื่อสักครู่นะครับในการติดตามผลงานของกองทุนเราเชื่อว่าการวางกลไกที่เหมาะสมจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยขับเคลื่อนและสามารถทำให้ผลตอบแทนที่สูงที่สุดให้กับสมาชิกของเราทุกคนครับ อุปสรรคที่สำคัญที่สุดหรือผมอาจจะบอกว่าเป็น ลำดับความสำคัญที่สุดที่คณะกรรมการกองทุนของเราให้ความสำคัญก็คือจะทำยังไงให้พนักงานของเรานี่ออมเพียงพอที่เขาจะใช้ชีวิตหลังเกษียณได้อย่างมีความสุขต้องเรียกว่าเราขับเคลื่อนมาโดยตลอดแต่ในขณะเดียวกันเองเนี่ยการที่ชักจูงคนประมาณ เกือบ 20,000 คนเชื่อว่าเขาเองเนี่ยก็ใช้เงิน ในเรื่องต่างๆอยู่พอสมควรการที่จะบังคับให้ออมซึ่งเป็นยาขมอย่างหนึ่ง ของชีวิตนะครับเราก็มีความพยายามอย่างต่อเนื่องโดยตลอดพยายามที่จะสร้างให้แต่ละคนไปบอกผ่านเพื่อนฝูงบอกผ่านพี่น้องต่างๆทั้งหลายที่จะเป็นตัวอย่างที่ดีในการออมแล้วก็เชื่อว่าเขาจะเห็นตัวอย่างพวกนี้เนี่ยในอนาคตข้างหน้าว่าณวันหนึ่ง สิ่งที่เขาทำณวันนี้จะสร้างผล ให้กับเขาในการมีชีวิตที่มีความสุขหลังเกษียณได้อย่างไรบ้างครับ
ท่านรู้หรือไม่ว่าปัจจุบันมีแรงงานในระบบเพียง20%เท่านั้นที่เป็นสมาชิกกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ และมีนายจ้างไม่ถึง3%ของบริษัทในประเทศไทยที่มีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพให้กับลูกจ้างของตนเอง มาร่วมสร้างระบบกองทุนสำรองเลี้ยงชีพที่สร้างขวัญกำลังใจและสร้างความมั่นคงให้กับลูกจ้างเหมือนอย่างองค์กรต่างๆเหล่านี้กันนะครับ